สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม 2564 บ่าย 3 โมงครึ่งพอดีนะครับ เราจะมีเหรียญ 10 สตางค์แถวบน 10 สตางค์แถวกลางและ 5 สตางค์แถวล่าง ดูปีพศเองนะ แถวบน 24567878 แถวล่าง 80 หมดเลย แล้วก็ 5 สตางค์นี่มี 2462 69 2 เหรียญ แล้วก็ 80 3 เหรียญ โอเคนะครับ ซูมแล้วนะ เราจะให้ดูเหรียญ 10 สตางค์ก่อนนะครับ1 วิ 2 วิ 3 วิ เห็นรายละเอียดชัดเนาะ โอเค ผมจะคว่ำแล้วนะ ให้เพื่อนๆดู 10 สตางค์นะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อนนะครับ มา 1 วิ 2 วิ เดี๋ยวนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเค คว่ำครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ มา 10 สตางค์แถวที่ 2 นะครับ เป็น 804 เหรียญเนาะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเคนะ 1 วิ 2 วิ 3 วินะครับ มาต่ออีก 2 เหรียญ 2480 เริ่ม 1 เดี๋ยวนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เราต้องบันทึกภาพเหรียญไว้เพราะว่าเมื่อเราขายเหรียญนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไม่เห็นแล้วนะครับ ว่าเรามีเหรียญเยอะขนาดไหนก็เลยต้องเก็บภาพไว้หน่อยนึง 1 วิ 2 วิ 3 วิ มาตรงนี้ครับเหรียญ 5 สตางค์เนาะ เหรียญ 5 สตางค์จะมีปี 621 เหรียญ 692 เหรียญ แล้วก็ 803 เหรียญ นี่เหรียญ 5 สตางค์นะเพื่อนๆ เริ่ม 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเคนะครับ 5 สตางค์ เป็นไง สวยไหม มา 1 วิ 2 วิ 3 วิ ไป 1 วิ 2 วิ นี่เอา 2 เหรียญนี้ออกก่อน เอาแค่ 2 เหรียญนี้ เอาแค่ 2 เหรียญนี้ โอเค นี่ออก 1 วิ 2 วิ 3 วิ ได้ไหม 1 วิ 2 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 5 สตางค์ 1 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 1 วิ 2 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเค อีก2เหรียญครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเค แล้วเราก็พลิกเหรียญ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ครบแล้วครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ซูมสูงขึ้นมา เห็นไหมครับ 10 สตางค์แล้วก็ 5 สตางค์ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ครบนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขอบคุณครับเพื่อนๆ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ